ตอนนี้วัดสว่างอารมณ์นะครับ
มาแล้วมาแล้ว ครับ
สวัสดีครับร้านกล้วยทอดนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฝากเบอร์ 1ด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับผม ฝากเบอร์หนึ่งด้วยนะครับขอบพระคุณ
เบอร์1จากพรรคประชาชน
ครับ
มีความ ทำงานรับใช้พี่น้อง ถึงพื้นที่ ถึงประชาชน
ครับ
นะครับเบอร์1 เท่านั้นนะครับ
เบอร์หนึ่ง ครับ บ้านนี้ว่าไงครับเลย
สวัสดีครับพี่เบอร์ 1นะพรุ่งนี้นะอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับ
ครับโกดังครับโกดังเบอร์หนึ่ง
สวัสดีครับพี่พรุ่งนี้เบอร์ 1อย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับ
สวัสดีครับผมโอ้โห กำลังนั่นเลยกำลัง เรียกว่าพรวนดินกันเลยเอาไป
เหนื่อยแล้วเว้ย
ผมเองลุ้นพี่คนเหนื่อยเหมือนกันสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับคือการเปลี่ยนแปลงที่จะเริ่มขึ้น ในวัน ครับ So today
เอาง่ายๆสวัสดีครับพี่เบอร์หนึ่งนะครับ
จะมาเปลี่ยนแปลงกันแบบง่ายๆ สบายๆครับเริ่มที่แกพรุ่งนี้วันที่15กันยาให้ก็ตื่นแต่เช้า8 โมงเช้าครับ
สวัสดีครับพี่เบอร์หนึ่งนะครับ
เราพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งน้องโฟกพร้อมที่จะทำงานให้ทุกท่านนะครับพี่น้องทุกบ้านในวันนี้นะครับได้ยินเสียงนี้ครับผมอเอกครับและก็มากับนะครับพี่ ต๋อมนะครับซึ่งพี่ต๋อมชัยธวัชเนี่ยก็ มาทักทายทุกท่านครับว่าพรุ่งนี้เรามีนัดกันเรามีนัดคู่หา จะดีกว่าก็ต้อง ต่อนะครับพี่น้องทุกท่านครับ เช้าบ้านไร่ตอนนี้นะครับเสียงนี้คือเสียงของพรรคประชาชนเข้ามาสวัสดีท่านแต่เช้านะครับเราขออนุญาตนะครับวันนี้มาขอเสียงจากท่านมาขอโอกาสกับท่านนะครับให้พวกเราได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงการเมืองแบบใหม่รูปแบบสบายๆนะครับให้ท่านได้เห็นว่าการเมืองนั้นเข้าถึงง่ายพี่น้องสวัสดีครับกาบาหนึ่ง respect ครับขออนุญาตนะครับวันนี้นะครับอเห็นนะครับได้มาสวัสดีทุกท่านครับทุกบ้านนะครับขอให้ท่าน
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
เตรียมตัวครับพรุ่งนี้บัตรประชาชนใบเดียวก็เปลี่ยนประเทศได้อย่างแน่นอนครับเพราะพวกเราพรรคประชาชนเบอร์หนึ่งมารายงานตัวกับพ่อแม่พี่น้องทุกบ้านในวันนี้นะครับเราก็มีอย่างเดียวครับ